อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน LTC นะครับหรือว่า Litecoin ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดจากการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับผมสามารถกดรับเหรียญฟรีได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับใครสนใจที่จะรับเหรียญฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำนะครับวิธีการหาเงินคริปโตฟรีนะครับผมกดรับเงินได้ฟรีนะครับทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับในส่วนของเหรียญที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Litecoin หรือว่า LTC ที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับตรงนี้เนี่ยทำเงินฟรีนะไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับกระเป๋าที่ผมเลือกใช้ในการรับเหรียญ Litecoin นะครับผมเลือกใช้เป็นกระเป๋า FaucetPay นะครับใครที่ยังไม่มีกระเป๋า FaucetPay เนี่ยก็แนะนำให้ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับเราไม่สามารถเลือกใช้เป็น Bitkub หรือว่า Satang Pro ในการรับเหรียญ Litecoin ได้กระเป๋า Binance สามารถเก็บเหรียญ Litecoin ได้อยู่ Coinbase ก็ยังเก็บได้นะใครที่ยังไม่มีกระเป๋าเนี่ยก็แนะนำให้ไปสมัครกันก่อนเนาะผมมียอด Litecoin ตรงนี้นะครับผมที่ผมมีอยู่เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่งสองสามศูนย์สามเก้า LTC นะครับเป็นเงินก็ไม่กี่บาทหรอกครับแต่ว่าเราสามารถเก็บฟรีได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับสามารถทำเงินได้จริงนะครับหลักฐานมีเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทีละขั้นตอนแล้วก็จะสอนว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก่อนเลยนะครับโอเคนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือตัวแอปนะครับที่จะใช้ในการทำเงินคริปโต Litecoin นะครับหรือว่าเหรียญ LTC เนาะแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Free Litecoin นะครับเราสามารถมาดาวน์โหลดกันได้นะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ค้นหานะครับตรงนี้เลยนะครับแอปที่หนึ่งนะครับดูรูปด้วยนะว่าเหมือนกันหรือเปล่าถ้าเราค้นหาไม่เจอนะครับก็กดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดแอปติดตั้งลงในเครื่องได้เลยขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครก่อนได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอป Free Litecoin นะครับผมแนบรายละเอียดไว้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าเป็นการสมัครแอปการสมัครกระเป๋านะครับก็ลองเข้าไปดูก่อนได้เลยเนาะตรงนี้ผมไม่ได้บังคับในการหารายได้เสริมฟรีตรงนี้เป็นแค่แนะนำแนวทางในการทำฟรีนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับผมเราจะได้รับเหรียญ Litecoin ฟรีนะครับทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับในการกดเคลมฟรีนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆช่องทางที่เรายังทำเหรียญ Litecoin ได้นะครับสำหรับสายเล่นเกมก็สามารถเล่นได้นะเพราะมีเกมให้เราเลือกเล่นด้วยเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของการถอนเงินล่าสุดก่อนเลยนะครับตรงคำว่าฟันเฟืองตรงนี้นะครับกดเข้ามานะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับกดไปที่ Payment History ตรงนี้เลยนะครับอันแรกนะตรงนี้จะเป็นการรวมประวัตินะครับการถอนเงินทั้งหมดนะครับล่าสุดก็จะอยู่ที่อันบนนะครับผมได้รับเงินเหรียญ Litecoin เนี่ยล่าสุดนะครับวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือยอดล่าสุดที่ผมได้รับมาก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกหกสองหนึ่งหนึ่งสาม นะครับ ตามยอดตรงนี้นะครับ กระเป๋าที่ผมเรียกใช้เป็น FaucetPay ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติเงินเข้านะว่ายอดที่เข้ามาเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับ กดมาที่ภาพรวมนะครับ แล้วก็กดไปที่ประวัติศาสตร์นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติการฝากเงินเข้ามา หรือว่าการถอนเงินเข้ามานั่นเองนะครับ ยอดล่าสุดที่ผมได้รับมาคือยอดนี้เลยนะครับผม แอล ที ซี นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกหกสองหนึ่งหนึ่งสาม อันนี้คือยอดนี้ ยี่สิบสาม พฤษภาคมหกหก นะครับ ตรงนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนนะทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมในส่วนของแอปนี้นะครับผมไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับ ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดู ส่วนใครที่เคยเล่นอยู่แล้วเนี่ยก็ยังเล่นได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ถามว่าการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยคุณจะต้องมีเท่าไหร่ถึงจะทำการถอนเงินขั้นต่ำได้ ต้องบอกก่อนว่าแอปนี้เนี่ยเป็นการถอนเงินสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ทางแอปนะครับเขาจะทำการถอนเงินให้เราเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องกดถอนเงินเองนะครับ การถอนเงินนะครับเราจะต้องมียอดให้ครบขั้นต่ำก่อนนะครับ ดูที่ยอดด้านบนตรงนี้นะครับ ศูนย์ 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 สาม เจ็ด เก้า สี่ เก้า นะครับ ตรงนี้ยังไม่ครบยอดขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำต้องมีเท่าไหร่นะครับ ขั้นต่ำในการถอนเงินคุณจะต้องมี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ นี่คือยอดขั้นต่ำในการถอนเงินเนาะก็คือ หนึ่งแสนไลโตชินะครับ นี่คือยอดขั้นต่ำในการถอนเงินนะ ของผมยังไม่ครบนะครับ ถ้ามีศูนย์นำหน้านะครับ สองตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็เลขหนึ่งคือสามารถถอนเงินขั้นต่ำได้เลย การถอนเงินทางแอปเขาจะทำการถอนให้นะครับ เวลาเราจะคำนวณนะครับ เป็นค่าเงินบาทนะครับ ผมก็คือให้เราไปคำนวณที่ Google นะครับ โดยการเขียนยอดตามนี้นะครับผม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่คือการคำนวณใน Google นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าค่าเงินบาทเนี่ยเป็นค่าเงินเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปคำนวณดูเนาะ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องทำยอดให้ครบขั้นต่ำก่อนนะครับ ตอนนี้ยอดยังไม่ครบหน้าที่ของเราคือเล่นให้ครบยอดขั้นต่ำนะครับ กดอันแรกเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการกดรับคะแนนฟรีนะครับผมทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตรงนี้กดได้สองรอบโดยที่เราไม่ต้องดูโฆษณาวิดีโอนะครับ กดสปินด้านล่างสองครั้งได้เลย แล้วเราก็เลือกยอดที่ได้รับคะแนนเยอะที่สุดนะครับถ้าหากว่ามันยังไม่พอใจที่เราต้องการนะครับ เราสามารถกดดูวิดีโอเพิ่มเติมในครั้งที่สามได้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราสุ่มเจอตัวนี้นะครับ ตัว L นะครับ ตัว Litecoin เนี่ย ตัวไหนก็ได้นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาระดับที่สอง ถ้าหากว่าเราสุ่มเจอตัวนี้สีชมพูนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาในระดับที่สามให้ เป็นรางวัลแจ็คพอตเยอะที่สุดคือ หนึ่งแสนนะครับ ผมยังไม่เคยสุ่มได้เลยนะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยเคยสุ่มได้กันไปแล้วนะครับผม สมมุติว่าเราพอใจที่จะรับยอดนี้ สามสามหก นะครับ เราก็กดเข้าไปกด yes ไปนะครับ กด continue อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือการเก็บ Litecoin เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรารอเวลาอีก หกสิบ นาทีหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงในการกดครั้งต่อไป หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำอะไรนะครับ ซึ่งเมนูมีเพิ่มเติมตรงนี้เลยนะครับ เราก็ไปทำภารกิจในการรับ Litecoin เพิ่มเติมได้ อันที่สองนะครับกดเข้าไปตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่องทางในการเล่นเกมต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเกมทำภารกิจต่างๆนะครับ เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมได้ มีหลายช่องทางนะครับ ไม่ใช่ว่าการกดเคลมอย่างเดียวเนาะ ก็ยังมีช่องทางอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามตรงนี้ เราก็สามารถเข้ามาทำกันได้นะครับผม อย่างเช่นตรงนี้เลยนะครับ มีแอปเกมต่างๆ ที่เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดทำภารกิจได้เลยนะครับผมสำหรับสายเล่นเกมเนาะเราก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ มีหลายช่องทางมากๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแค่การกดเคลมนะครับ ต่อไปนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นการดูคลิปวิดีโอนะครับ ดูวิดีโอโฆษณานะครับ จะได้รับในส่วนของ Litecoin เพิ่มเติมนะครับผมเราสามารถเข้ามากดกันได้เลยนะครับ ช่องทางที่จะได้รับ Litecoin เยอะและก็เร็วที่สุดเนี่ยจะเป็นช่องทางการแนะนำเพื่อนนะครับ ให้เรามากดที่คำว่าในส่วนของรูปแก้ไขนะครับ หรือว่ารูปฟันเฟืองเนาะในส่วนของการตั้งค่านะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดที่ referral ตรงนี้นะครับ คือการเชิญเพื่อนนะ การเชิญเพื่อนนะครับผมเป็นช่องทางที่ได้เร็วและก็ได้เยอะอยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ เพราะว่าความสามารถส่วนบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ทำการแนะนำเพื่อนเลย แต่ว่าก็ยังถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ เราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้เนี่ยในการโพสต์ในการแนะนำเพื่อนต่อได้ การแนะนำเพื่อนนะครับ เราจะได้รับส่วนแบ่งนะครับผมถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้ของเพื่อนในการแนะนำต่อนะครับ แนะนำได้ด้วยวิธีไหนก็ได้ที่คุณทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ลงใน Facebook Twitter ไลน์ หรือว่าการทำคลิปวิดีโอลงในส่วนของ YouTube TikTok นะครับ Facebook Fanpage นะครับ เป็นการลงคลิปสั้นลงคลิปยาวได้หมดนะครับ อยู่ที่การนำเสนอของเพื่อนๆนะครับ ว่าจะทำอย่างไรให้คนเข้าใจวิธีการใช้งาน วิธีการทำเงิน วิธีการถอนเงิน และก็นำเงินมาใช้ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถไปทำไปรีวิวต่อได้นะครับ หน้าที่ของเราก็คือทำยอดให้ครบขั้นต่ำแค่นั้นเองนะครับ ทางแอปเนี่ยเขาก็จะทำการถอนเงินให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับผม ถามว่าแล้วเราจะเอาเงินออกมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะครับ เมื่อเราถอนเข้าไปกระเป๋าแล้วนะครับ อย่างเช่น ผมถอนเข้ามาที่อ่า FaucetPay ใช่ไหมครับ ผมก็นำเงินนะครับในส่วนของกระเป๋า FaucetPay เนี่ยเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับทำอย่างไรก็คือการโอนย้ายนะครับผมโอนย้ายจาก FaucetPay นะครับ เพราะว่ากระเป๋า FaucetPay เนี่ยมันไม่สามารถขายเป็นเงินบาทได้นะ มันใช้ไว้ในการรับเหรียญเก็บเหรียญเท่านั้นนะครับ ผมก็ทำการโอนย้ายนะครับเข้าไปในส่วนของกระเป๋า Bitkub หรือว่ากระเป๋า Binance Satang Pro ก็ได้ แล้วก็ทำการขายนะครับเป็นเงินบาทโอนเงินเข้าธนาคารไทย แล้วก็ไปถอนเอาเงินมาใช้ตรงนั้นแค่นั้นเลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการขายเหรียญนะครับในส่วนของ FaucetPay นะครับในการโอนเงินเข้าธนาคารเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอสอนไว้แล้วนะสามารถเข้าไปค้นหาได้ใน YouTube เลยนะครับวิธีการโอนเงินจาก FaucetPay เข้าธนาคารค้นหาได้เลยนะครับผมทำสอนไว้หมดแล้วนะถ้าใครชอบการหาเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ